สวัสดีครับหมอเก่ง Channel วันนี้หมอเก่งก็พามาชมข้าวโพดเพียวไว้ของสวนหมอเก่ง Channel นะฮะข้าวโพดก็ปลูกได้ ประมาณ สี่สัปดาห์แล้วนะครับปรากฏว่ามันงอกบ้างไม่งอกบ้างนะครับหมอเก่งก็ต้องมาการปลูกเสริมนะครับก็เลยทำให้เกิดโรงเรือนนี้มีหลายรุ่นนะครับมาดูรุ่นแรกที่มันเติบโตนะฮะนี่ครับลำต้นก็เขียวสดใสสวยงามนะครับลำต้นอวบอันเชไรเลยนะครับนี่ฮะดินเราก็ร่วนซุยนะครับเราก็ใช้มือพรวนดินพวกนี้นะครับกำจัดวัชพืชครับนี่ครับง่ายๆครับส่วนต้นนี้หมอเก่งทำการปลูกเสริมนะครับลักษณะของลำต้นก็เป็นตามรูปนี้นะครับนี่ครับ นี่เราใช้ระบบน้ำหยดนะครับอีกต้นหนึ่งนะฮะต้นนี้ครับ อวบมากเลยนะครับนี่ครับ พรวนดินแล้วก็แค่เอามือพรวนพวกนี้ครับดินร่วนซุยมากเลยนะครับนี่ครับนี่ครับ นี่ วัชพืชพวกนี้เราก็ไม่ได้มีปุ๋ยเคมีไม่มีอะไรครับไม่มียาฆ่ายาแมลงนะครับเราก็ใช้ระบบออร์แกนิกนะครับอยู่พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนะครับต้นที่งอกก่อนเพื่อนเลยนะครับนี่ฮะก็เกิดหูกระต่ายแล้วนะครับกำลังที่จะออกฝักนะครับ นี่ฮะอันนี้ก็คือหูกระต่ายนะครับไม่ใช่แขนงนะฮะ กำลังที่จะแทงฝักนะครับส่วนฝักที่สองนั่นก็อยู่แถวนี้นะฮะนี่ฮะลำต้นครับ ใบก็อยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจนะฮะนี่ครับข้าวโพดครับ ต้นที่งอกก่อนก็อายุสี่สัปดาห์แล้วนะครับส่วนรุ่นที่สองคือนี่ฮะปลูกเสริมครับนี่ฮะปลูกเสริมครับก็ยังต้นเล็กๆอยู่นะครับ ต้นที่ไม่งอกหมอเก่งก็ปลูกเสริมครับ ต้นนี้รู้สึกว่าจะเอียงนิดนึงนะครับ หนอนยังไม่มีนะครับเพราะว่าหนอนยังไม่สามารถที่จะเข้ามาในโรงเรือนได้แต่ว่าใบนี้ไม่รู้ว่าโดนอะไรกินนะครับนี่ครับใบหยิกงอเล็กน้อยนะครับใบหยิกงอเล็กน้อยครับ อันนี้ก็คือปลูกเสริมกำลังที่งอกใหม่นะครับส่วนแถวสุดท้ายหญ้ารกนี่ก็คือมันไม่งอกนะครับเดี๋ยวหมอเก่งไปหาเมล็ดมาปลูกเพิ่มครับเพราะว่าเมล็ดหมดครับนี่ครับต้นที่งอกก่อนเพื่อนก็ต้นเติบโตเติบใหญ่นะครับสูงเลยนะฮะ ยังไม่มีการ หูกระต่ายนะครับยังไม่แตก ที่จะเป็นฝักนะครับนี่ฮะ นู่นครับยาวไปนู่นเลยนะครับนี่ฮะบรรยากาศของ ข้าวโพดของสวนหมอเก่งนะครับประจำสัปดาห์นี้นะคะนี่ครับส่วนแถวนี้ก็ปลูกเสริมนะฮะกำลังที่จะงอกขึ้นมาใหม่นะครับนี่ฮะลักษณะของใบของต้นนะฮะก็อยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจนะครับต้นที่งอกใหม่ก็ดู เขียวสดใสแล้วก็ชื่นใจจริงๆนะครับส่วนมะละกอของหมอเก่งนะครับต้นนี้นะฮะต้นนี้ก็ ต้นกระเทยครับก็ลูกก็เป็นที่น่าพอใจนะครับนี่ฮะ เราไม่ได้มีปุ๋ยเคมีไม่มีสูตรเร่งอะไรเลยนะครับเราใช้ระบบธรรมชาติออร์แกนิกแท้ๆทั้งนั้นเลยนะครับนี่ครับข้างล่างครับใช้ระบบน้ำหยดนะครับเราปุ๋ยขี้วัวเท่านั้นนะครับนี่ครับ ก็เป็นที่น่าพอใจนะครับต้นแรกครับแต่ว่าต้นอื่นๆมันยัง ใบเขียวดีอยู่นะครับนี่ครับ ออกลูกยังไม่ดกเท่าไหร่นะครับต้นนี้หมอเก่งก็คัดสรรมาแล้วว่าเป็นต้นกระเทยนะครับ ดอกเล็กๆแบบนี้ไม่น่าจะติดครับมันต้องดอกอวบใหญ่ครับถึงจะติดผลนะครับ ส่วนต้นนี้ก็หมอเก่งลาบไว้กับพื้นนะครับนี่ฮะอีกต้นหนึ่งครับ ตามมาดูเลยนะครับมะละกอครับ ใบเขียวสวยสดใสครับลำต้นกำลังอวบใหญ่ คิดว่ากำลังที่จะติดลูกนะครับต้นนี้ก็ต้นกระเทยนะครับเพราะหมอเก่งคัดสรรไว้ต้นกระเทยทุกต้นเลยนะครับ นี่ฮะดอกอวบใหญ่แบบนี้น่าจะติดผลนะครับนี่ฮะน่าจะให้ผลผลิตนะครับต้นนี้ครับมารอลุ้นกันต่อไปนะครับ ส่วนต้นนี้ก็เป็นต้นตัวเมียนะฮะหมอเก่ง เหลือไว้ตัดไว้แล้วครับเพราะว่ามันงอกขึ้นมางามใหม่หมอเก่งก็เลย ให้มันโตไปเลยครับไม่ตัดทิ้งครับต้นเล็กๆต้นนี้ยังไม่อวบใหญ่ก็ต้นกระเทยเหมือนกันนะครับนี่ฮะ ดอกยังเล็กๆอยู่ไม่น่าจะติดผลนะครับมาดูต้นนี้ฮะลำต้นก็ดู อวบใหญ่สวยงามนะครับต้นนี้ฮะ นี่ฮะดอกข้างบนดอกอวบๆใหญ่ๆแบบนี้ติดผลแน่นอนครับนี่ฮะผลมาแล้วครับนี่ฮะทีนี้คือต้นกระเทยนะ ติดผลผลิตเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับ นี่ครับ ต้นอวบใหญ่ก็น่าจะได้ผลผลิตดีนะฮะต้นนี้ครับ ส่วนมาดูอีกต้นหนึ่งนะครับต้นนี้ฮะทั้งแถวนี้ก็คือต้นกระเทยทั้งหมดเลยนะครับ ต้นนี้ก็ต้นกำลังที่จะอวบใหญ่นะฮะติดลูกไปแล้วครับข้างล่างนี้ครับ นี่ครับอีกลูกหนึ่งครับ ข้างบนก็อีกลูกหนึ่งครับเนี่ยดอกใหญ่ๆพวกนี้ ติดดอกแน่นอนเลยครับส่วนดอกเล็กๆพวกนี้ไม่น่าจะให้ผลผลิตนะครับไม่ติดผลนะครับนี่ฮะ นี่ก็เป็นวิธีของหมอเก่งนะครับในการปลูกมะละกอคือเอาเมล็ดหยอดเข้าไปเลยครับกำมือหนึ่งครับ นี่ครับรับรองเลยต้นกระเทยแน่นอนเลยครับในบรรดาสิบ สิบกว่าต้นนี้หมอเก่งก็ค่อยทยอยถอนออกไปครับต้นไหนไม่สมบูรณ์ไม่สวยแล้วก็ถอนออกไปครับแล้วก็ค่อยคัดเลือกลูกต้นที่ใหญ่ๆไว้นะครับไว้จะเหลือจะห้าต้นแบบนี้ฮะ แล้วก็คัดเลือกว่า มันจะได้ต้นกระเทยแน่นอนเลยครับร้อยเปอร์เซ็นต์แบบนี้ครับได้ต้นกระเทยครับนี่หมอเก่งก็คัดเลือกออกไปครับต้นไหนไม่สวยถอนออกไปเลยครับเหลือแต่ต้นใหญ่ๆอวบๆนะครับนี่ฮะ ถอนทิ้งไปเลยครับ ต้นเล็กๆนี้ก็ถอนทิ้งไปเลยครับเราจะเหลือไว้เข้ารอบ สิบคนสุดท้ายก่อนครับรอบนี้ครับเดี๋ยวรอบหน้าเหลือรอบห้าคนสุดท้ายครับเราจะเลือกแต่ต้นกระเทยนะครับ เป็นไงบ้างล่ะครับมะละกอสวยๆนะครับของสวนหมอเก่ง Channel ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามช่องหมอเก่ง Channel ขอบคุณครับ